คือก๊กอิมที่ตอนนี้โตเป็นสาวและสวยมากแล้วสามีของนางก็กลับมาพอดีคุณชายจึงได้คืนไม้ค้ำให้กับเขาและจากไปจากนั้นคุณชายเฮงก็ได้มาหาแม่อุปถัมภ์ซึ่งวันนี้นางก็ได้จัดหาผู้หญิงไว้ให้กับเขาหนึ่งคน นางคนนั้นก็คือก๊กอิมนั่นเองขณะที่ทั้งคู่กำลังจะมีความสัมพันธ์กันก๊กอิมก็บอกว่านางต้องรีบกลับบ้านก่อนเนื่องจากสามีของนางขี้หึงมากเขาจะกลับมาดูนางทุกสองชั่วโมงทั้งคู่จึงได้แอบนัดพบกันกลางดึกคืนนี้เพราะว่าสามีของนางนั้นเป็นคนหลับลึกมากแล้วคืนนั้นที่บ้านของก๊กอิมทั้งคู่ก็ได้แอบมาบะบะโอบะกัน ซึ่งสามีของนางก็ไม่ตื่นจริงๆแม้ว่าจะส่งเสียงดังแค่ไหนก็ตาม หลังจากที่ได้มีความสัมพันธ์กับก๊กอิมคุณชายเฮงก็รู้สึกติดใจนางอย่างมากและตั้งใจที่จะเอานางมาเป็นของตนเองให้จงได้แล้วในคืนหนึ่งที่สามีของก๊กอิมไม่สบายคุณชายเฮงก็ได้เอายาพิษใส่ให้สามีของนางกินทำให้สามีของนางตายไปในที่สุดแล้วเขาก็ได้แต่งก๊กอิมเข้ามาเป็นเมียน้อยในบ้านอีกคนตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาคุณชายเฮงก็ใช้ชีวิตอย่างเสเพและเลวทรามอย่างที่สุดกลายเป็นคนที่ไร้ซึ่งศีลธรรมแล้วหนังก็จบลงโดยส่วนตัวเมื่อดูหนังจบผมก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเนื้อหาของหนังเรื่องนี้ทำมาเพื่อเอาใจสาย สิบแปด บวกโดยเฉพาะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าเพราะว่าถ้าชอบแนวนี้ผมก็จะได้หามาสปอยให้ฟังอีกก่อนจากกันผมก็มีคำถามอยากจะถามคุณผู้ชมแบบเล่นๆครับว่าถ้ามียาเม็ดมังกรแบบในหนังจริงๆคุณจะทำอย่างไร สำหรับผมนะครับ <laughs> ยังไงก็มาคอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับสุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวไปศึกษาส่วนผสมของยาเม็ดมังกรก่อนสวัสดีครับ เมื่อเศรษฐีหนุ่มผู้มักมากในกามหลงไหลในการแสวงหาความสุขจากเรื่องบนเตียงโดยไม่เกี่ยงรูปแบบหรือวิธีการและถึงแม้ว่านางจะมีสามีแล้วเขาก็จะแย่งนางมาเป็นเมียของตนเองจนได้แล้วในท้ายที่สุดจะเป็นอย่างไรเมื่อเขายังคงมีความต้องการในเรื่องของผู้หญิงมากขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่รู้จักคำว่าพอสวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องบทรักอมตะภาคสองหนังเปิดตัวที่คุณชายเฮงได้พาฮัวไซซูเพื่อนสนิทที่กำลังเมามากมาส่งบ้านแล้วเมื่อคุณชายเฮงได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็เรียกนางว่าจี้ฉีซึ่งเป็นชื่อของผู้หญิงคนแรกที่เขาหลงรักและเคยมีความสัมพันธ์ด้วยฮัวไซซูจึงบอกว่านางชื่อผิงเอ๋อเป็นภรรยาของเขาเองผิงเอ๋อที่เห็นสามีเมามากจึงได้ให้บ่าวรับใช้พาเขาเข้าไปด้านใน แล้วนางก็ได้ขอบคุณคุณชายเฮงที่ช่วยพาสามีมาส่งบ้าน ซึ่งคุณชายเฮงก็ชื่นชมว่านางเป็นผู้หญิงที่ดีและเพียบพร้อม จากนั้นเขาก็ได้ปรับทุกข์ให้นางฟังว่า เขามีเมียน้อยอยู่คนหนึ่ง นางชื่อว่าก๊กอิม แต่พักหลังนี้เวลาที่หัวไซสู่ไปที่บ้านของเขา ก็มักจะแอบส่งสายตาให้กับก๊กอิมอยู่เสมอ ผิงเอ๋อที่ได้ยินแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกกังวลใจ แล้วก่อนที่คุณชายเฮงจะกลับ เขาก็บอกกับนางว่าไม่ต้องบอกเรื่องนี้กับหัวไซซู เพราะเขาแค่อยากระบายให้นางฟังเฉยๆ ในคืนวันถัดมาคุณชายเฮงก็ได้พาหัวไซซูที่กำลังเมากลับมาที่บ้านของเขา จากนั้นคุณชายเฮงก็นึกสนุกเข้ามาที่ห้องนอนของก๊กอิม พร้อมกับได้เอาเชือกมัดก๊กอิมเอาไว้ เพื่อจะลองเล่นอะไรใหม่ๆ แต่แล้วเขาก็เดินไปเปิดประตูให้หัวไซซูเข้ามา มีอะไรกับก๊กอิมอีกคน แม้ว่านางจะไม่ต้องการ แต่นางก็ไม่สามารถที่จะขัดขืนได้ วันต่อมาคุณชายเฮงก็ได้มาบอกกับก๊กอิมว่าเขาอยากให้นางมีลูกชายกับเขาสักคน จึงได้ขอให้ก๊กอิมไปที่วัดแห่งหนึ่ง เพื่อขอลูกชายให้กับเขา ซึ่งก๊กอิมก็ตกลงที่จะไป จากนั้นคุณชายเฮงก็ได้เรียกสาวใช้ที่มีชื่อว่าชุนเหมยเข้ามา เขาให้นางนำจดหมายฉบับหนึ่งไปให้หัวไซซู โดยให้บอกว่าก๊กอิมเป็นคนฝากจดหมายมาให้ โดยเนื้อความในจดหมายนั้นก๊กอิมได้กล่าวชื่นชมเรื่องบนเตียงของหัวไซซูเมื่อคืน พร้อมกับนัดพบเขาที่วัด แล้วผิงเอ๋อก็เดินเข้ามา หัวไซซูจึงบอกกับภรรยาว่าเขาต้องออกไปคุยธุระเรื่องธุรกิจก่อน ผิงเอ๋อนึกสงสัยก็เลยถามสาวใช้ จึงได้รู้ว่าจดหมายนี้ก๊กอิมเป็นคนส่งมา หัวไซซูจึงได้มาหาก๊กอิมที่วัดพร้อมกับจดหมายรักที่นางเขียนถึงเขา ซึ่งก๊กอิมก็ปฏิเสธว่านี่ไม่ใช่จดหมายของนาง พร้อมกับตีเข่าเข้าไปให้หนึ่งที ผิงเอ๋อที่แอบตามมาเห็นจึงเชื่อว่าสามีของนางนั้นแอบมีใจให้กับก๊กอิมจริงๆ แล้วขณะที่หัวไซซูกำลังจะกลับ เขาก็ถูกคนกลุ่มหนึ่งเข้ามาลุมทำร้ายจนเจ็บหนัก ทั้งหมดเป็นแผนการของคุณชายเฮง เขาได้พาหัวไซซูที่บาดเจ็บกลับมาส่งที่บ้าน เมื่อผิงเอ๋อเข้ามา เขาก็ขอให้นางช่วยเอาน้ำชาให้หน่อย ขณะที่ผิงเอ๋อไม่อยู่ คุณชายเฮงก็ได้บอกกับหัวไซซูว่า วันก่อนเจ้าได้นอนกับเมียของข้าแล้ว วันนี้ข้าจะขอมีอะไรกับเมียของเจ้าบ้าง นี่คือยาปลุกอารมณ์ชนิดพิเศษ เดี๋ยวพอเมียของเจ้าได้กิน นางก็จะยอมเป็นของข้าเอง พร้อมกับกรอกยานั้นใส่ปากของหัวไซซู เมื่อผิงเอ๋อนำน้ำชาเข้ามา นางก็รีบเข้ามาดูอาการของสามี จังหวะนั้นเองคุณชายเฮงก็แอบใส่ยาลงไปในถ้วยน้ำชาของนาง แม้ว่าหัวไซซูจะเห็นทุกอย่าง แต่เขาก็เจ็บหนักจนไม่สามารถพูดได้ แล้วคุณชายเฮงก็หลอกให้ผิงเอ๋อดื่มน้ำชา พอยาเริ่มออกฤทธิ์ นางก็เริ่มออกอาการ เพียงแค่ชั่วอึดใจ ฉากแอคชั่นสุดตระการตาก็ได้เริ่มเปิดตัวขึ้น แล้วถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าต่อสู้กันอย่างไร ก็ต้องไปรับชมในหนังตัวเต็มนะครับ ส่วนหัวไซซูก็กระอักเลือดจนตายเพราะฤทธิ์ของยา หลังจากนั้นคุณชายเหงก็ได้รับผิงเอ๋อมาเป็นภรรยาคนที่สามพร้อมกับฮุบสมบัติทั้งหมดของหัวไซซูในวันหนึ่งเจ้าไผ่ก็ได้เข้ามาบอกกับคุณชายเฮงว่าบูสงผู้จับเสือด้วยมือเปล่าจะกลับมาแก้แค้นคุณชายเฮงที่ฆ่าพี่ชายของเขาอู่ต้าหลักในภาคแรกจนได้ก๊กอิมมาเป็นภรรยาคนที่สองซึ่งคุณชายเฮงก็ไม่ได้กลัวบูซงเลยสักนิดเพราะเวลานี้เขามีทั้งเงินและอำนาจขนาดในอำเภอยังต้องเกรงใจเขาเลยก๊กอิมที่แอบฟังอยู่ก็หวนคิดถึงอดีตที่บูซงมาเยี่ยมพี่ใหญ่อู่ต้าหลางในคืนหนึ่งที่สามีของนางไม่อยู่นางได้แอบวางยาในเหล้าของบูซงเพราะนางนั้นแอบชอบบูซงมาโดยตลอดเมื่อบูซงหลับไม่ได้สติงานนี้ก็โดนก๊กอิมลักหลับเข้าให้สิครับ พอบูซงตื่นขึ้นมาเขาก็รู้สึกผิดกับพี่ใหญ่มากที่เขาได้หลับนอนกับพี่สะใภ้ด้วยความละอายใจบูซงก็เลยจากไปแล้วไม่กลับมาอีกเลยแล้วหนังก็ตัดฉากมาที่บูซงได้กลับมาไหว้ศพของพี่ใหญ่ตอนนั้นเองเขาก็ได้เห็นชุนเหมยกำลังใช้มือขุดหลุมฝังศพบูซงก็เลยเข้ามาถามจึงได้รู้ว่าพ่อของนางถูกคุณชายเหงฆ่าจนตายแถมยังถูกโกงเอาที่ดินไปด้วยด้วยความสงสารประกอบกับทั้งสองนั้นต่างมีศัตรูคนเดียวกันบูซงจึงได้ช่วยนางฝังศพของพ่อทำให้ในคืนนั้นเขาได้มาที่บ้านของชุนเหมยบูซงวางแผนจะไปฆ่าคุณชายเหงในวันพรุ่งนี้ชุนเหมยเลยบอกให้เขานอนพักเอาแรงที่นี่ก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปฆ่าไอ้โจรชั่วนั่นตกดึกคืนนั้นขณะที่บูซงกำลังหลับเขาก็ได้ยินเสียงร้องของชุนเหมยเขาจึงรีบมาดูก็พบว่านางกำลังจะถูกขืนใจเขาจึงได้เข้ามาจัดการกับคนร้ายจนมันต้องรีบหนีไปแล้วบูซงก็รีบเข้ามาดูชุนเหมยแต่กลับถูกนางพ่นยาใส่หน้าจนสลบไปพอเขาฟื้นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองถูกมือปราบจับมัดเอาไว้ในความผิดฐานข่มขืนหญิงสาวบูซงจึงได้ขอให้ชุนเหมยอธิบายให้ทุกคนฟังแต่นางก็เงียบไม่ยอมพูดอะไรทำให้เขาถูกจับกุมตัวไปลงโทษแล้วหนังก็ตัดฉากมาที่คุณชายเฮงกำลังหัวเราะชอบใจที่เพิ่งกำจัดบูซงไปได้สำเร็จซึ่งต้องยกความดีความชอบให้กับชุนเหมยเพราะทั้งหมดเป็นแผนการของนางเหมยอิงจึงได้เสนอให้เลื่อนตำแหน่งชุนเหมยเป็นหัวหน้าสาวใช้คุณชายเฮงก็เห็นด้วยพร้อมกับมองนางด้วยสายตาที่หื่นกระหายทำให้เหมยอิงรู้ทันทีว่าสามีของนางกำลังหมายตาชุนเหมยอยู่ เหมยอิงจึงได้เรียกชุนเหมยมาพบพร้อมกับทวงบุญคุณที่เคยจ้างหมอมารักษานางตอนที่ป่วยหนักเกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วเหมยอิงก็เผยความในใจให้ชุนเหมยฟังว่านางกลัวว่าวันหนึ่งจะถูกขังทิ้งไว้ในห้องเก็บฟืน เพราะคุณชายเฮงเป็นประเภทได้ใหม่แล้วลืมเก่า หลังจากที่ได้เมียคนที่สองและคนที่สามเขาก็ไม่มาหลับนอนกับนางอีกเลย เหมยอิงต้องการให้ชุนเหมยเป็นภรรยาคนที่สี่ของสามี เพื่อที่จะได้มาช่วยนางรับมือกับก๊กอิมและผิงเอ๋ออีกแรง ชุนเหมยจึงบอกว่านางไม่ใช่สาวบริสุทธิ์ เพราะถูกพ่อแม่นำไปขายตั้งแต่เล็กๆ เหมยอิงจึงได้พานางมาพบกับหมอรีแพรคนหนึ่ง ที่สามารถทำให้ชุนเหมยกลับมาเป็นเหมือนดั่งสาวบริสุทธิ์ได้อีกครั้ง ถึงแม้ว่าจะต้องจ่ายเงินถึง ห้าพัน ตำลึงก็ตาม โดยใช้เวลาในการผ่าตัดเพียงธูปดอกเดียวเท่านั้น หลังผ่าตัดเสร็จหมอรีแพรก็บอกว่าถ้าอยากให้เห็นเลือดพรหมจารีแล้วล่ะก็ นางจะต้องนอนกับผู้ชายภายในสามวัน ไม่เช่นนั้นทั้งหมดก็จะสูญเปล่า ในคืนต่อมาคุณชายเฮงที่รักสนุกก็มาหาผิงเอ๋อ เขาตั้งใจที่จะมัดนางเอาไว้ แล้วให้เจ้าไผ่เข้าไปมีอะไรกับนางอีกคน แต่ผิงเอ๋อนั้นคว้ากรรไกรไว้ได้ทันจึงรอดพ้นมาได้ทำให้คุณชายเฮงเดินอารมณ์ค้างออกมาจนได้เจอกับชุนเหมยที่กำลังไหว้อธิษฐาน ขอให้คุณชายเฮงมีสุขภาพแข็งแรง แถมนางยังบอกอีกว่านางนั้นแอบชอบคุณชายเฮงมาโดยตลอด เขาก็เลยเข้ามาหานาง แล้วคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้ออดออดแจ็คกิ้งแกลดกัน แต่ความวิปริตของคุณชายเฮงนั้นยังไม่หมดนะครับ เพราะในคืนต่อมาเขาได้ให้ลูกน้องถึงสี่คน มาลุมขืนใจผิงเอ๋อพร้อมกับเขา เหตุการณ์ในคืนนั้นทำให้ผิงเอ๋อป่วยเป็นโรคซึมเศร้านางเก็บตัวอยู่แต่ในห้องไม่ยอมออกมาพบใคร ส่วนคุณชายเฮงก็รับชุนเหมยมาเป็นภรรยาคนที่สี่ หลังจากวันนั้นคุณชายเฮงก็หลงไหลชุนเหมยมากกว่าภรรยาทุกคน ในวันหนึ่งขณะที่สาวใช้จะนำยาไปให้กับผิงเอ๋อ เหมยอิงก็อาสาเป็นคนเอายาเข้าไปให้ ด้วยความเชื่อใจผิงเอ๋อจึงได้ดื่มยาเข้าไปจนหมด โดยที่ไม่รู้เลยว่าเหมยอิงได้แอบใส่ยาลงไป ฤทธิ์ของยานั้นทำให้ผิงเอ๋อเสียสติเห็นภาพหลอนหลังจากนั้นไม่นานนางก็เสียชีวิตลง ส่วนคุณชายเฮงในเวลานี้ร่างกายก็ทรุดโทรมลงอย่างมาก เขาเริ่มมีอาการปวดหลัง สายตาฝ้าฟาง เนื่องจากหักโหมกับชุนเหมยมากจนเกินไป แล้ววันหนึ่งชุนเหมยก็แอบมาหาหมอรีแพรเพื่อเอายาสู่สวรรค์ที่มีฤทธิ์ปลุกอารมณ์เทียบเท่ากับยาเม็ดมังกร โดยหมอรีแพรได้บอกกับนางว่า ถ้าเกิดกินยาตัวนี้พร้อมกับยาเม็ดมังกรแล้วล่ะก็จะทำให้คนคนนั้นมีความต้องการที่จะโจ๊ะโจ๊ะกันอย่างบ้าคลั่ง จนอาจทำให้ถึงตายได้เลย ซึ่งชุนเหมยก็ได้เอายาดังกล่าวมาให้เหมยอิงดื่ม ทำให้นางเกิดความรุ่มร้อนอย่างมาก แล้วชุนเหมยก็ได้ส่งตัวเจ้าไผ่เข้าไปหาเหมยอิง แต่ด้วยความที่เจ้าไผ่นั้นไร้น้ำยา เหมยอิงก็เลยโกรธจึงกัดของเจ้าไผ่จนขาด ทำให้เขาเสียเลือดจนตาย แล้วด้วยฤทธิ์ของยาที่แรงเกินไป ก็ทำให้นางเสียชีวิตตามไปอีกคนทางด้านคุณชายเฮงที่ตอนนี้ร่างกายหมดเรี่ยวหมดแรง จึงได้ตัดสินใจกินยาเม็ดมังกรถึงสองเม็ด เพราะหวังจะมีความสุขกับชุนเหมยอย่างเต็มที่ แต่ก่อนที่สงครามจะเริ่มต้นขึ้น นางก็หลอกให้เขาดื่มยาสู่สวรรค์เข้าไปอีกตัว และขอให้เขาดับไฟก่อน ขณะที่คุณชายเฮงกำลังดับไฟ พอหันกลับมาชุนเหมยก็ได้หายตัวไปแล้ว คุณชายเฮงที่กินยาเข้าไปเกินขนาด จึงต้องรีบระบายออก เขาเลยไปหาก๊กอิมแทน ซึ่งเขาก็ได้ต่อสู้ฟาดฟันกับนางอย่างรุนแรง ทำให้นางนั้นถึงกับคอหักตาย ส่วนคุณชายเฮงก่อนที่จะตายก็สำนึกถึงบาปกรรมทั้งหมดที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้ แล้วหนังก็จบลงที่ชุนเหมยมาไหว้ศพของพี่ใหญ่อู่ต้าหลาง พร้อมกับเฉลยว่าทั้งหมดเป็นแผนการที่บูสงร่วมมือกับชุนเหมย เพื่อล้างแค้นคุณชายเฮง โดยส่วนตัวสำหรับหนังเรื่องนี้ ผมอาจจะสปอยเนื้อหาได้ไม่เต็มที่จริงๆนะครับ เพราะว่าเนื้อหาบางส่วนมันอยู่ในฉากแอคชั่นสุดเด็ดเผ็ดมัน แซ่บซี้ดจนเกินไปครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมเป็นคอหนังแอคชั่นแล้วล่ะก็ ผมแนะนำให้ลองไปดูหนังตัวเต็มนะครับ เพราะหนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยฉากต่อสู้ที่สุดอลังการ เรียกได้ว่าฟันกันยับเลยตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเลยทีเดียว โดยหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าหนังเรื่องนี้ควรจะได้คะแนนเท่าไหร่ สำหรับผม ผมให้ สิบ เลยครับ แต่ถ้าถามว่าทำไม ผมถึงให้คะแนนสูงมากขนาดนี้แล้วล่ะก็ ยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ ก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปเตรียมหนังแอคชั่นสุดมันเรื่องใหม่ก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ